อรุณสวัสดิ์ค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาชมสวนดอกไม้ สีสวยๆนะคะ เป็นบานชื่นหลากสีนะคะ สีสันสวยๆสดๆนะคะ เริ่มมีหนอนลงเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มกินใบพรุนด้วย แต่ยังไม่เห็นตัวเลยนะคะ ก็เป็นสวนบานชื่นเล็กๆนะคะ เพิ่งจะเริ่มออกดอก แบบนี้นะคะ ดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามนะคะ ถึงจะเป็นแค่วัชพืชนะคะ แต่ก็ดูสวยงามนะคะ ถ้าเราให้อยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนสวยของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่เพิ่งจะได้เริ่มจัดซุ้มให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็จะมีเพื่อนสี่ขาไปไหนไปด้วยนะคะ ก็จะพามาดูไม้สวยๆนะคะ ให้ตื่นตาตื่นใจกันนะคะ อันนี้มีวัชพืชขึ้นด้วยนะคะเนี่ย นี่ก็คือสวนไม้ประดับนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฤาษีผสมนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้แยกไว้นะคะ ตอนนี้ก็ติดทุกต้นแล้วนะคะกำลังแตกพุ่มสวยๆสดๆเลยนะคะ นี่คือหยกมรกตนะคะ เป็นไม้ใบสวยนะคะ แตกพุ่มได้ไวมากเลยนะคะ หลังจากที่แยกออกจาก อันนี้บ้านไร่วังพยอมใส่ไว้ในลังโฟมนะคะ เขาแยกขยายตัวได้ไวมากเลยนะคะ ชะโกไม้โชว์ใบสวยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรวยไม่เลิกนะคะ เห็นใบสวยๆแบบนี้สรรพคุณเขาดีเลิศนะคะ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่ามหาการนะคะ ยังสวยสดงดงามนะคะ